สวัสดีครับ วันนี้หลวงพ่อ จะมาว่ากัน เรื่องธาตุประจำตัวของคนเรานะครับ ซึ่งเป็นธาตุน้ำนะครับต่อจาก คลิปที่แล้วซึ่งเป็นคลิป อี พี หนึ่งทับหก ซึ่งเสนอเรื่องธาตุดิน นะครับ อี พี นี้ก็เลยต่อด้วยธาตุน้ำนะครับก็อย่างที่หลวงพ่อเกริ่นนำไปในคลิปแรกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับ ประกอบด้วยธาตุสี่ ก็คือดินน้ำลมไฟจะมีอะไรมากอะไรน้อยก็สุดแล้วแต่ว่าเป็นวัตถุอะไรหรือว่าสิ่งอะไรโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตนะครับไม่ว่าพืชสัตว์ นะครับพืชหรือสัตว์ ก็ประกอบด้วยธาตุสี่นะครับดินน้ำลมไฟ นะดินน้ำลมไฟ ซึ่งก็ เป็นการกล่าวขานมาตั้งแต่โบราณนะครับใน พระไตรปิฎกก็ได้กล่าวไว้เหมือนกันเรื่องธาตุ นะครับเรื่องธาตุสี่ นะ ซึ่ง หลวงพ่อจะโฟกัสมาที่ การดำรงชีวิตของเรานะครับ ซึ่งซึ่ง เราทุกคนแหละนะครับ อา อาจจะโดย วันเดือนปีเกิดหรือปีนักษัตริย์หรืออะไรแล้วแต่นะครับ ก็จะทำให้มีธาตุประจำตัวนะครับ ธาตุประจำตัวทุกคนอาจจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุไม้ธาตุทองนะครับ ธาตุไม้ธาตุทองหลวงพ่อเพิ่มมาสำหรับการดำรงชีวิต ตามตำราของจีนนะครับ ก็กลายเป็นหกธาตุนะครับ กลายเป็นหกธาตุ ซึ่งคนเรานะครับ จะต้องมีธาตุครบทั้งหมดนะครับธาตุครบทั้งหมดแต่ว่า แต่ละคนเนี่ย จะมีโฟกัส ธาตุเด่นอยู่หนึ่งธาตุในตัวเรานะครับก็เขาเรียกว่าธาตุประจำตัวแต่ว่า ต้องมีครบทุกธาตุนะครับอาจจะ มีน้อยลดลดหลั่นกันลงไปนะครับ ซึ่ง ธาตุต่างๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อจะ พูดไปถึงว่าพอถึงช่วงอายุต่างๆนะครับ ธาตุก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับธาตุจะเริ่มเปลี่ยนไป อาจจะมีพอช่วงถึงช่วง ช่วงแรกอาจจะเกิดมาประจำธาตุคือธาตุ ลม พออายุ ไปสักพักหนึ่ง ร่างกายก็เปลี่ยนว่าเป็นธาตุน้ำเยอะแล้วนะครับอะไรอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็หลวงพ่อก็จะนำเสนอ การสังเกตว่าเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในเปลี่ยนแปลงเป็นธาตุอะไรที่เน้นหนักแล้วเพื่อที่จะได้เราได้วางแผนดำรงชีวิตตัวเองให้ได้เป็นสุข นะครับได้เป็นสุข ให้มีสุขภาพที่ดี นะครับถ้าว่าเราได้รู้ตัวว่าเราเป็นธาตุอะไรแล้วก็การดำรงชีวิตให้ไปตรงกับธาตุแต่ขอย้ำว่าทุกคนต้องมีธาตุประกอบครบนะครับแต่ว่า ธาตุของแต่ละคนประจำตัวของแต่ละช่วงวัยอาจจะเน้นหนัก ไปไปธาตุใดธาตุหนึ่งหรือว่าบางคนอาจจะผนวกสองธาตุนะครับลักษณะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองธาตุก็จะได้ วางแผน เรื่องการทำงานการดำรงชีวิต กินอาหารการกินเพื่อให้สุขภาพ ที่ดีของเรานะครับมีสุขภาพที่ดีและก็มีชีวิตที่มีความสุข นะครับ ซึ่ง หลวงพ่อ จะได้กล่าวไปเลยนะครับ เรามา มาดูกันนะครับมาดูกันว่าคนลักษณะของคนธาตุน้ำ จะเป็นคนอย่างไร ทีนี้มาดูลักษณะนะครับอของ คน ที่เป็นธาตุน้ำนะครับเผื่อว่าตรงกับเราช่วงจังหวะนี้ด้วยนะครับ ลักษณะของคน ที่มีธาตุน้ำนะครับเป็นธาตุหลักนะเป็นธาตุหลักก็ส่วนมากจะเป็นคนที่ สมบูรณ์อวบนะครับอวบสมบูรณ์ใจเย็น นะครับ คิดมากกว่าพูดฉลาด วางแผนลึกซึ้ง มีสมาธิดี ทำเป็นเกือบทุกอย่างเลยครับ ความรู้สึกไว มีความรู้กว้างขวางส่วนมากจะเป็นคนที่มีความรู้นะครับ อดทนสูง สุภาพอ่อนโยน นะครับและค่อนข้างจะประหยัดนะ บางครั้งก็โกรธง่ายหงายเร็ว แต่ว่าระวังนะครับขี้ใจน้อยสังเกตดูขี้ใจน้อยนิดๆเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะครับ แต่ว่าเก็บอารมณ์เก่ง นะเก็บอารมณ์เก่งไม่ค่อยแสดงออกเคยที่เข้าใกล้ก็รู้สึกว่า อยู่ใกล้คนที่เป็นธาตุน้ำนี่รู้สึกว่าสบายใจนะครับ คนธาตุน้ำนะครับผิวพรรณมักจะแต่งตึง นะครับแล้วดูที่ตานะครับตามักจะดูแล้วเป็นคนตาหวานนะเป็นคนตาหวาน น้ำในตาเนี่ยมากนะครับน้ำในตาเนี่ยมาก ก็บอกว่าคนธาตุน้ำเนี่ยทนร้อนทนเย็น ทนหิวด้วยนะครับทนหิวได้ดีกว่าธาตุอื่นนะครับ แต่ว่าเป็นคนกินอาหารช้า นะครับทำอะไรก็ช้าช้ากว่าเพื่อนแหละครับค่อนข้างช้า นะค่อนข้างช้า ที่สำคัญนะครับที่สำคัญ จะรู้สึกง่วงนอนนะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนอนไม่เต็มอิ่มอยู่เสมอหากถ้าให้อยู่เฉยๆนะครับแต่ถ้าให้ทำงานหรือไปไหนแต่ก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าให้อยู่คนเดียวหรือ อยู่เฉยๆเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอนไม่เต็มอิ่มทั้งที่ความจริงนอนเยอะนะครับนี่คือคือลักษณะคนธาตุน้ำ แล้วก็รู้สึกสดชื่น เมื่อได้สัมผัสน้ำนะครับอพอได้สัมผัสน้ำอะไรนี่รู้สึกว่าเออสบายตัวสบายใจ นะครับ ก็ เป็นคนธาตุน้ำนะครับ ทีนี้นะครับ ดูถ้าถ้าถ้าเราเนี่ยเสียสมดุลนะครับเสียสมดุล เรื่องธาตุต่างๆโดยเฉพาะว่าธาตุน้ำเนี่ยถ้าเราเป็นคนธาตุน้ำแล้วธาตุน้ำมันมีไม่ ไม่ได้ สมดุลกับร่างกายนี่นะครับมีน้อยหรือมีมากเกินไปนี่ มักจะคนจะไปป่วยนะครับคนธาตุน้ำเจ็บป่วยเกี่ยวกับของเหลว หรือน้ำภายในร่างกาย นะครับ ก็ว่ากันว่า เกี่ยวกับของเหลวน้ำร่างกาย มีเสมหะนะครับ มีเสมหะ เสลดติดคออยู่ เรื่อยนะต้องกากเสลดอยู่เรื่อย นะครับเป็นหวัดบ่อยหรือว่าเป็นภูมิแพ้ นะครับ เพื่อนไม่เป็นเราก็เป็นนะนี่คุณธาตุน้ำเป็นไซนัส แล้วสังเกตดูว่ามีเมือกในจมูกตลอดหรือมีขี้มูกอยู่ตลอดแหละนะครับ อ่าหรือไม่ ไม่ไม่มีขี้มูกไหลก็จะรู้สึกว่ามีเมือกอยู่ในจมูกตลอดนะครับ หลอดลมอักเสบ อ่า โรคกระเพาะโรคหอบหืดนะแล้วก็เป็นคนตัวบวม เหงื่อออกมากกว่าเพื่อน นะคนธาตุน้ำนะครับนี่คือการการเสียสมดุลหรือว่า ผิดปกติของธาตุน้ำนะครับ โรคปอดนะมักจะเป็นโรคปอด ท้องเสียบ่อยๆ นะครับ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ พอกินอาหารเข้าไป มักจะ สำแดงพิษหรือว่าผิดอาหารนะครับกินอาหารผิดปกติร่างกายจะมี มีให้รู้สึกบ่อยๆนะครับคนธาตุน้ำ นะกินอาหารผิด ผิดธาตุ ก็ทำให้ร่างกายผิดปกติหรือแพ้อาหารเนื้ออะไรเนี่ยอยู่บ่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าสังเกตจากของเสียที่ขับถ่ายออกมานะครับ ในร่างกายคนธาตุน้ำนี่กลิ่นของเสียที่ถ่ายออกมาเนี่ย จะมีกลิ่นคล้ายปลาเน่านะครับสังเกตดูนะไม่ว่าจะเป็นการ ผายลมหรือตดแหละนะครับ หรือว่าถ่ายออกมาเนี่ย สังเกตดูว่ากลิ่นเนี่ยของคนธาตุน้ำเนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายปลาปลาเน่านะครับของเสียที่ถ่ายออกมาคล้ายปลาเน่านะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อรู้ว่า เราเสียสมดุลนะครับมี ธาตุน้ำมากเกินไปหรือว่าธาตุน้ำมีไม่พอในร่างกายนะครับ ในในสี่ห้าหกธาตุเนี่ยนะครับ เราเสริมธาตุเนี่ยจะทำยังไงให้ร่างกายมันสมดุลนะครับร่างกายมันสมดุล อันแรกก็คือ ให้เราเนี่ยทำจิตใจสงบถ้าคนนั่งสมาธิได้ก็ดีนะครับให้ใจมีสมาธินิ่งๆนะครับ สำคัญคือรับประทานอาหารนะครับรับประทานอาหารหรือผักผลไม้ อะไรแล้วแต่นะครับ ที่มีรสเปรี้ยวและก็รสขม นะครับ ที่มีรสเปรี้ยว และรสขมสำหรับคนที่เป็นธาตุน้ำนะครับ ไอ้รสเปรี้ยวนี่ก็พอจะกินได้อยู่รสขมนี่ ก็กินยากหน่อยนะครับแต่ว่าบางคนก็ชอบนะไม่จำเป็นต้องขมปรี๊ดหรือเปรี้ยว จี๊ดจ๊าด นะครับให้มีออกรส เปรี้ยวหรือรสขมบ้าง ก็โอเคนะครับเป็นการเสริมธาตุน้ำ ถ้าหากจะเป็นพืชผักผลไม้ หรือผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติก็จะเป็นการดีนะครับ เป็นการดี เป็น รสเปรี้ยวก็เช่นมังคุดนะมังคุดนี่ถ้าถ้าไม่สุกงอมเต็มที่นี่จะออกอมเปรี้ยวอมหวานนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับพวกมะขามส้มต่างๆมะเขือเทศมะนาวกระเจี๊ยบ ลางสาดเชอรี่มะขวิดมะปริงมะปรางมะกวยมะต่างๆ เก้าแล้วเก้านะครับทีนี้มะของขมนะครับของขมก็เช่นมะระบัวบอกกี้เหล็กมะเขือพวงมะแวง ก็ไปดูนะครับหรือว่า เป็นพืชผักที่เป็นธาตุน้ำไอ้นี้ ลุงกอก็ได้ลงไปหนึ่งคลิปนะครับการปลูกพืชธาตุสี่ก็ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับก็อยู่ในจำพวกนั้นแหละนะครับให้มี กินแล้วมีรสเปรี้ยวรสขมแหละนะครับรสเปรี้ยวและรสขมเนี่ยก็คือการเสริมอาหารธาตุน้ำให้สมบูรณ์นะครับ ทีนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับอาชีพ นะครับ อาอาชีพที่เหมาะสมนะเหมาะสมกับคนธาตุน้ำ ที่ทำแล้วมัน work นะทำแล้วมันเจริญก้าวหน้าทำแล้วมันสบายใจ ก็อยากจะเสนอแนะนะครับจากการที่ไปหาอ่านค้นคว้านะครับสอบถาม อาอาชีพที่เหมาะกับคนธาตุน้ำก็คืออาชีพเกี่ยวกับการสื่อสารการประสานงานนะมีมีหลายงานนะการสื่อสารการประสานงาน พวกนายหน้าต่างๆนะครับก็คือติดต่อพูดคุยกันเองนะครับงานเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ นะครับของน้ำนะนะ ของธาตุน้ำนะงานที่ที่เกี่ยวกับเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไม่ได้อยู่กับที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศ หรือค้าขายเกี่ยวกับน้ำหรือทำเกี่ยวกับน้ำนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับน้ำหรือการเคลื่อนที่ นะครับค้าขายเกี่ยวกับพวกนี้นะเกี่ยวกับน้ำอุปกรณ์เกี่ยวกับน้ำหรือการเคลื่อนที่ เช่นเครื่องสูบน้ำปั๊มแป๊บน้ำต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ร้านไอศครีมนะร้านไอศครีมก็เป็นเกี่ยวกับน้ำเหมือนกันนะนะการเลี้ยงสัตว์น้ำหรือการประมง นะครับอาชีพประมงหรือเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆ นะครับ ร้านน้ำนะร้านน้ำน้ำชากาแฟเบียร์เหล้าเบียร์ต่างๆนะครับ ขายขายพวกนี้เนี่ยจะดีนะชลประทานนะทำเกี่ยวกับชลประทาน ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องปรับตัวและพลิกแพลงตลอดเวลานะครับนั่นแหละจึงจะเหมาะสำหรับคนนะ ธาตุน้ำนะครับ เกี่ยวกับคนธาตุน้ำ แต่ที่สิ่งที่ลุงผออยากจะ แนะนำนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ของคนเรานะครับ ถ้าปฏิบัติได้ก็จะดีถ้าสัมผัสได้ก็จะดีนะครับสุขภาพดีแก่สุขภาพดีแก่ตัวเราก็คือมีความสุข ซึ่งจะอยากจะแนะนำแถมท้ายก็คือ สัมผัสแสงอาทิตย์ สัมผัสแสงอาทิตย์ บ้างวันละนิดวันละหน่อยช่วงเช้าช่วงช่วงบ่าย ช่วงที่แสงอาทิตย์อ่อนๆนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับพักผ่อนเพียงพอ อย่างน้อยก็ แปดชั่วโมงแหละนะครับ ออกกำลังกายเพื่อให้ได้เหงื่อได้บ้างนะครับ ให้ได้เหงื่อได้บ้างเพื่อเป็นการ เบิร์นอาหารการกินที่เรากินเข้าไปเยอะเกินไปนะครับ กินอาหารให้เป็นยานะก็คือควบคุมอาหารนั่นเองนะครับ อย่ากินตามปากนะครับ ตามความอยากของเรากินตามความอยากก็ได้แต่ว่าถ้าเช็คแล้วว่าอาหารพวกนี้เหมาะสำหรับธาตุน้ำของเราก็โอเคนะครับธาตุของเราก็โอเค แต่ว่ากินให้เป็นยานะครับกินให้เป็นยาเพื่อ สร้างความเจริญเติบโตเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย ลดอาหารที่ย่อยยากนะครับลดอาหารย่อยยาก พวกเนื้อสัตว์พวกไขมันนะครับ พวกเนื้อสัตว์พวกไขมันเนี่ยกินแต่ประมาณน้อยๆนะครับ ไปเน้นพวกผักพวกไอ้นู้นนะครับ พืช ผลไม้ นะครับ อันต่อไปก็คือมีความมั่นใจในตนเองนะครับทำอะไรแล้วแต่เรามั่นใจว่าเราทำถูกต้องทำถูกแล้วเป็นสิ่งที่ดี นะครับเคยมาพูดอะไรก็ไม่ต้องสนใจหรอกนะครับให้มีความมั่นใจตัวเองสูงแล้วชีวิตจะดีขึ้น อันต่อไปสิ่งสำคัญเลยมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับเราก็ต้องคบเพื่อนบ้าง คนรู้ใจบ้างคนที่คุยกันถูกคอบ้าง เพื่อสุขภาพจิตที่ดีของเรานะครับเพื่อการประสานงานที่ดี ของเรา นะครับ สำหรับ ธาตุน้ำนะครับก็ลุงพอก็นำเสนอ มา แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปธาตุอื่นนะครับธาตุอื่นก็เสนอครบจน จนครบหกคลิปนะครับหกตอน ซึ่ง ก็คงยังมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับถ้าไม่มีประโยชน์ก็ดูภาพที่ลุงพอขับรถไปพลางแล้วก็ ถ่ายมาให้พวกเราได้ดูกันพลางๆดูวิวทิวทัศน์ก็ถือว่าเป็นอาหารตาอย่างหนึ่งนะครับอาหารใจอาหารตาอย่างหนึ่งถ้า ได้กินทั้งอาหารกายอาหารตาอาหารใจได้เต็มที่นี่ชีวิตก็จะสมบูรณ์มีสุขภาพดีๆนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ลุงพอด้วยนะครับ ถ้าอยากจะให้เพื่อนได้รู้เรื่องธาตุต่างๆตรงนี้ เป็นการเผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนได้รู้กันให้รู้ด้วย ก็ช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์ แล้วก็ เพื่อเป็น กำลังใจให้ลุงพอนะครับก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยแล้วคลิปนี้นะครับ ธาตุน้ำ ก็ขอยุตินะครับ แค่นี้นะยังมีรายละเอียดอะไรนี่เสริมเยอะแยะนะครับก็ให้พวกเราก็ สอบถามค้นคว้า กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ